สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีนะครับ วันนี้อยู่กับกับผมเช่นเคยครับ พี่ต้นตาลครับ
กับน้องขนมหวานค่ะ วันนี้พวกเราสองคนมาทำหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรี มาทำหน้าที่เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ข่าวสารต่างๆของศาลปกครองเพชรบุรี และให้ความรู้เกี่ยวกับคดีปกครองต่างๆค่ะ และตอนนี้ก็ยังมีกิจกรรมมาประชาสัมพันธ์ก็คือ กิจกรรมศาลปกครองเพชรบุรี พบปะประชาชน ซึ่งศาลปกครองเพชรบุรีลงพื้นที่พบปะพูดคุยกับประชาชน เจ้าหน้าที่ของรัฐ หน่วยงานของรัฐ เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองเพชรบุรี และคดีปกครองต่างๆค่ะ และที่สำคัญก็อย่าลืมนะคะ ศาลปกครองเพชรบุรีมีเขตอำนาจศาลครอบคลุมพื้นที่ สี่ จังหวัดค่ะ ได้แก่จังหวัดสมุทรสงคราม จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดราชบุรี และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ศาลปกครองเพชรบุรีตั้งอยู่เลขที่ เก้าแปดศูนย์ทับเก้าแปด ถนนเพชรเกษม ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ โทรสาร ศูนย์ สาม สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ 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 โทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ สายด่วนนะคะ หนึ่ง สาม ห้า ห้า ค่ะ หรือสามารถติดตามชมพวกเราย้อนหลังได้ทางช่องทาง เฟซบุ๊ก สำนักงานศาลปกครองเพชรบุรี หรือช่องทาง YouTube สำนักงานศาลปกครองเพชรบุรี ก็ได้เช่นกันค่ะ เมื่อครั้งที่แล้วพี่ต้นตาลได้พูดถึงคดีปกครองนะคะ เป็นคดีข้อพิพาทระหว่างหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐกับเอกชน หรือข้อพิพาทระหว่างหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยกันเองไปแล้วค่ะ แต่ก็ยังมีคุณผู้ฟังจำนวนมากโทรเข้ามาสอบถามหลายๆเรื่อง อย่างเช่น เรื่องคำสั่งทางปกครอง การกระทำโดยไม่มีอำนาจ การกระทำแบบใดที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย การกระทำที่ไม่ถูกต้องตามวิธีการ การกระทำที่ไม่สุจริต การเลือกปฏิบัติแบบไม่เป็นธรรม การสร้างขั้นตอนโดยไม่จำเป็นหรือสร้างภาระเกินสมควร และการใช้ดุลพินิจโดยมิชอบเป็นอย่างไรกันค่ะ
ครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาทำความเข้าใจเรื่องพวกนี้กันก่อนดีกว่านะครับ น้องขนมหวาน
ได้เลยค่ะพี่ต้นตาล
ตอนคำสั่งทางปกครองคืออะไร คำสั่งทางปกครองคือคำสั่งต่างๆที่ออกโดยส่วนราชการที่มีผลกระทบต่อสิทธิและหน้าที่ของประชาชน เช่น คำสั่งพักใช้หรือเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเวชกรรม คำสั่งเกี่ยวกับการออกหรือไม่ออกโฉนดที่ดิน คำสั่งลงโทษทางวินัยข้าราชการเป็นต้น ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการออกคำสั่งทางปกครองของหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนั้น สามารถยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้ โดยต้องเริ่มต้นยื่นฟ้องที่ศาลปกครองชั้นต้นที่มูลคดีเกิดหรือผู้ฟ้องคดีมีภูมิลำเนาอยู่ ข้อมูลฉับไว ไขข้อข้องใจเรื่องคดีปกครอง ศาลปกครอง คอลเซ็นเตอร์ หนึ่งสามห้าห้า
ตอนการกระทำโดยไม่มีอำนาจเป็นอย่างไร การที่หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำการโดยไม่มีอำนาจ หรือนอกเหนืออำนาจนั้นเป็นอีกลักษณะหนึ่งของการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย เช่น คณะกรรมการควบคุมการเช่านา มีมติยับยั้งไม่ให้ผู้ให้เช่านาขายที่ดิน ทั้งๆที่พระราชบัญญัติควบคุมการเช่านา พอศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ไม่ได้ให้อำนาจไว้ ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการกระทำดังกล่าว สามารถยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้ โดยต้องเริ่มต้นยื่นฟ้องที่ศาลปกครองชั้นต้น ที่มูลคดีเกิดขึ้น หรือผู้ฟ้องคดีมีภูมิลำเนาอยู่ ข้อมูลฉับไว ไขข้อข้องใจเรื่องคดีปกครอง ศาลปกครอง คอลเซ็นเตอร์ หนึ่งสามห้าห้า
ตอนการกระทำแบบใดที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย การกระทำของหน่วยงานหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย หมายถึง การกระทำที่ไม่ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ที่กฎหมายได้กำหนดไว้ เช่น การออกคำสั่งอนุมัติให้ข้าราชการลาออกจากราชการ ทั้งทั้งที่ข้าราชการผู้นั้นไม่ได้ขอลาออกจากราชการเป็นต้น ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการกระทำดังกล่าวนั้น สามารถยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้ โดยต้องเริ่มต้นยื่นฟ้องที่ศาลปกครองชั้นต้น ที่มูลคดีเกิดขึ้น หรือผู้ฟ้องคดีมีภูมิลำเนาอยู่ ข้อมูลฉับไว ไขข้อข้องใจเรื่องคดีปกครอง ศาลปกครอง คอลเซ็นเตอร์ หนึ่งสามห้าห้า
ตอนการกระทำไม่ถูกต้องตามวิธีการที่เป็นสาระสำคัญเป็นอย่างไร การที่หน่วยงานของรัฐได้ออกกฎหรือคำสั่งไม่ตรงตามรูปแบบขั้นตอนและวิธีการที่เป็นสาระสำคัญตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัตินั้นเช่นการออกคำสั่งลงโทษทางวินัยหรือคำสั่งที่มีผลกระทบต่อสิทธิของคู่กรณีโดยไม่ให้โอกาสบุคคลนั้นทราบข้อเท็จจริงและโต้แย้งแสดงพยานหลักฐานอย่างเพียงพอเป็นต้น การกระทำในลักษณะนี้เป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายอีกรูปแบบหนึ่งโดยผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการกระทำดังกล่าวสามารถยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้ โดยต้องเริ่มต้นยื่นฟ้องที่ศาลปกครองชั้นต้นที่มูลคดีเกิดขึ้นหรือผู้ฟ้องคดีมีภูมิลำเนาอยู่ ข้อมูลฉับไวไขข้อข้องใจเรื่องคดีปกครองศาลปกครอง คอลเซ็นเตอร์ หนึ่งสามห้าห้า
ตอนการกระทำที่ไม่สุจริตเป็นอย่างไร การกระทำที่ไม่สุจริตในทางกฎหมายปกครองนั้นหมายถึงการใช้อำนาจตามกฎหมายโดยมีเจตนานอกเหนือไปจากวัตถุประสงค์ที่กฎหมายให้อำนาจในเรื่องดังกล่าวไว้ โดยเจ้าหน้าที่ของรัฐอาจจะมีเจตนากลั่นแกล้งผู้อื่น หรือเพื่อแสวงหาประโยชน์ส่วนตัวของเจ้าหน้าที่ผู้นั้นเอง หรือหาประโยชน์ให้แก่บุคคลอื่น การกระทำดังกล่าวนี้ถือเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ผู้เดือดร้อนเสียหายสามารถยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้โดยต้องเริ่มต้นยื่นฟ้องที่ศาลปกครองชั้นต้นที่มูลคดีเกิดขึ้นหรือผู้ฟ้องคดีมีภูมิลำเนาอยู่ ข้อมูลฉับไวไขข้อข้องใจเรื่องคดีปกครองศาลปกครอง คอลเซ็นเตอร์ หนึ่งสามห้าห้า
เลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมเป็นอย่างไร การกระทำที่เป็นการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมของหน่วยงานหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐหมายถึง กรณีของการปฏิบัติที่ไม่เป็นไปตามหลักความเสมอภาคมีความลำเอียงอคติหรือใช้ความแตกต่างในเรื่องของเชื้อชาติศาสนาเพศหรือความคิดเห็นทางการเมืองมาเป็นหลักเกณฑ์ในการปฏิบัติที่แตกต่างกันแก่บุคคลในฐานะและข้อเท็จจริงเดียวกันเช่นการเลือกรับเด็กเข้าเรียนในสถานศึกษาของรัฐ โดยอาศัยจำนวนเงินบริจาคเป็นเกณฑ์เพียงอย่างเดียวการกระทำดังกล่าวนี้ถือเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายและสามารถยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้ ข้อมูลฉับไวไขข้อข้องใจเรื่องคดีปกครองศาลปกครอง คอลเซ็นเตอร์ หนึ่งสามห้าห้า
ตอนสร้างขั้นตอนโดยไม่จำเป็นหรือสร้างภาระเกินสมควรเป็นอย่างไร การกระทำของหน่วยงานของรัฐที่เป็นการสร้างขั้นตอนโดยไม่จำเป็นหรือสร้างภาระให้เกิดกับประชาชนเกินสมควรเช่นกฎหมายเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารของราชการให้สิทธิประชาชนเข้าตรวจดูข้อมูลข่าวสารของราชการที่ทางราชการจัดไว้ให้ซึ่งอาจจะออกระเบียบว่าผู้ที่จะเข้าใช้บริการต้องแต่งกายสุภาพแต่หากหน่วยงานของรัฐออกระเบียบโดยบังคับให้ผู้ใช้บริการต้องใส่สูทหรือเสื้อนอกและผูกเนคไทด้วยจึงจะมาใช้บริการได้การกระทำดังกล่าวนี้ถือว่าสร้างภาระเกินสมควรซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายอีกแบบหนึ่งที่สามารถยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้ ข้อมูลฉับไวไขข้อข้องใจเรื่องคดีปกครองศาลปกครอง คอลเซ็นเตอร์ หนึ่งสามห้าห้า
ครบเครื่องเรื่องคดีปกครองตอนการใช้ดุลพินิจโดยมิชอบเป็นอย่างไร ดุลพินิจหมายถึง การที่หน่วยงานทางปกครองมีอำนาจตัดสินใจอย่างอิสระที่จะเลือกกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งตามที่กฎหมายได้ให้ทางเลือกไว้หลายแนวทาง โดยให้อำนาจเจ้าหน้าที่ใช้วิจารณญาณพิจารณาสั่งการให้เหมาะสมกับในเรื่องนั้นๆซึ่งการใช้ดุลพินิจโดยมิชอบนั้นอาจเกิดจากการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐใช้ดุลพินิจแล้ว แต่ได้ใช้ไปในทางที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่มีเหตุผลและข้อเท็จจริงสนับสนุนตามสมควร เช่น ใช้อำนาจตามอำเภอใจหรือไม่มีขอบเขต ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากเรื่องนี้สามารถยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้ ข้อมูลฉับไวไขข้อข้องใจเรื่องคดีปกครองศาลปกครองคอลเซ็นเตอร์หนึ่งสามห้าห้า
คุณผู้ฟังคะคงเข้าใจเรื่องดังกล่าวเช่นเดียวกับน้องขนมหวานแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างคดีข้อพิพาทเกี่ยวกับการที่หน่วยงานทางปกครองหรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติหรือว่าปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าเกินสมควรครับ
ค่ะพี่ต้นตาลก่อนที่เราจะพูดถึงตัวอย่างคดีพิพาทเรามาทำความเข้าใจกันก่อนไหมคะว่าอะไรเป็นการละเลยต่อหน้าที่ค่ะ
เยี่ยมเลยครับน้องขนมหวานถ้างั้นเรามาทำความเข้าใจกันเลยนะครับ
ตอนละเลยหน้าที่เป็นอย่างไร คดีเกี่ยวกับการที่หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐละเลยต่อหน้าที่หรือไม่กระทำการตามที่กฎหมายกำหนดไว้เป็นกรณีที่กฎหมายได้ให้อำนาจหน้าที่แก่หน่วยงานนั้นไว้ แต่หน่วยงานหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ยอมดำเนินการใดๆ ทั้งที่ตนมีหน้าที่ต้องกระทำการนั้นเช่นบริษัทกำจัดขยะดำเนินการทำลายขยะอย่างไม่ถูกต้องส่งกลิ่นเหม็นแก่ประชาชนโดยรอบ แต่เจ้าหน้าที่ละเลยไม่สั่งให้บริษัทระงับการกระทำดังกล่าว คดีประเภทนี้สามารถยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองชั้นต้นที่มูลคดีเกิดขึ้นหรือผู้ฟ้องคดีมีภูมิลำเนาอยู่ได้ ข้อมูลฉับไว ไขข้อข้องใจเรื่องคดีปกครอง ศาลปกครอง คอลเซ็นเตอร์ หนึ่งสามห้าห้า
พี่ต้นตาลคะ แล้วการปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าเกินสมควรนั้น มีลักษณะเป็นเช่นไรคะ
งั้นเรามาฟังกันเลยนะครับ
ตอนปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าเกินสมควรเป็นอย่างไร คดีเกี่ยวกับการที่หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าเกินสมควรนั้นต้องพิจารณาก่อนว่ามีกฎหมายหรือกฎระเบียบกำหนดระยะเวลาในการปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวไว้หรือไม่ ถ้ามีการกำหนดระยะเวลาไว้แต่เจ้าหน้าที่ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ภายในระยะเวลาดังกล่าวก็ถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าเกินสมควรแต่หากกฎหมายหรือกฎระเบียบไม่ได้กำหนดระยะเวลาในการปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวไว้ หน่วยงานก็จะต้องปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวภายในเวลาอันสมควร ซึ่งจะต้องพิจารณาเป็นรายกรณีไปโดยถ้าหากไม่ปฏิบัติภายในเวลาที่เหมาะสมก็ถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าเกินสมควรเช่นกัน คดีประเภทนี้สามารถยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้ ข้อมูลฉับไวไขข้อข้องใจเรื่องคดีปกครองศาลปกครอง คอลเซ็นเตอร์ หนึ่งสามห้าห้า
พี่ต้นตาลช่วยยกตัวอย่างคดีให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ วันนี้พี่ต้นตาลก็มีตัวอย่างคดีนำมาฝากให้ทุกท่านได้ฟังกันอย่างเช่นเคยนะครับ คดีในวันนี้ก็คือนายหมากซึ่งเป็นผู้ฟ้องคดีในคดีนี้เนี่ยเป็นเจ้าของที่ดินผืนหนึ่งในตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ที่ดินของนายหมากเนี่ยอยู่ติดกับอาคารหอพักของนายปรินทร์ซึ่งกำลังก่อสร้าง นายหมากได้มีคำร้องถึงนายกเทศมนตรีขอให้ตรวจสอบการก่อสร้างอาคารหอพักของนายปรินทร์ว่าขัดต่อกฎหมายหรือเปล่า แต่ว่าทางเทศบาลเนี่ยกลับนิ่งเฉยไม่มีการดำเนินการใดๆเลย
อ้าว แล้วอย่างนี้นายหมากจะทำอย่างไรได้ล่ะคะ
ในคดีนี้เนี่ยนายหมากก็ได้ทำคำร้องไปอีกครั้งนะครับขอให้ตรวจสอบหอพักดังกล่าวโดยเฉพาะเรื่องของระยะห่างของอาคารกับเขตที่ดินของตน ต่อมานายกเทศมนตรีซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องคดีเนี่ยก็มีหนังสือตอบกลับคำร้องออกมานะครับว่าอาคารหอพักของนายปรินทร์เนี่ยไม่รุกล้ำที่ดินของผู้ฟ้องคดีแต่ผู้ฟ้องคดีเองเนี่ยก็ยังเห็นว่าการก่อสร้างอาคารหอพักของนายปรินทร์เนี่ยมีบางส่วนชิดกับเขตที่ดินของตนซึ่งมีระยะห่างจากเขตที่ดินน้อยกว่า ห้าสิบ เซนติเมตรโดยไม่ได้รับความยินยอมซึ่งไม่ถูกต้องตามหลักกฎหมายครับ จึงมีคำร้องให้ตรวจสอบระยะห่างของอาคารกับเขตที่ดินดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่ได้รับคำร้องของนายหมากแล้วเนี่ยนายกเทศมนตรีใช้เวลาตรวจสอบนานถึงห้าเดือนเศษครับ ก่อนจะพบว่าการก่อสร้างอาคารของนายปรินเนี่ยไม่ถูกต้องตามใบอนุญาตจริง แต่ว่าเป็นกรณีที่สามารถแก้ไขให้ถูกต้องได้ นายกเทศมนตรีเองจึงออกคำสั่งให้แก้ไขอาคารให้มีระยะห่างตามที่กฎหมายกำหนด ภายในระยะเวลา สามสิบ วันครับ และยื่นคำขอรับใบอนุญาตดัดแปลงอาคารหลังจากแก้ไขเสร็จแล้วภายใน สามสิบ วันเช่นกัน แต่เวลาผ่านไป สี่ เดือนเศษแล้ว หลังจากได้รับคำสั่งให้แก้ไขอาคาร นายปรินจึงได้ยื่นคำขอรับใบอนุญาตดัดแปลงอาคาร และผู้ถูกฟ้องคดีก็ได้ออกใบอนุญาตให้ในเวลาต่อมาครับ
โอ้โห กฎหมายให้นายกเทศมนตรีใช้ระยะเวลาตรวจสอบได้นานเลยเหรอคะ
<laughs> ก็ไม่หรอกครับ ก็เมื่อนายหมากเห็นว่าเรื่องนี้ไม่เป็นธรรมกับตนเอง จึงมายื่นฟ้องคดีกับศาลปกครองครับ
แล้วศาลท่านว่าอย่างไรบ้างคะพี่ต้นตาล
ศาลปกครองจึงพิจารณาและเห็นว่าการที่นายหมากซึ่งเป็นผู้ฟ้องคดีเนี่ยมีคำร้องให้ผู้ถูกฟ้องคดีตรวจสอบการก่อสร้างหอพักของนายปรินว่าขัดต่อกฎหมายหรือเปล่า แต่ผู้ถูกฟ้องคดีเนี่ยกลับนิ่งเฉยไม่ทำอะไร จนผู้ฟ้องคดีเนี่ยต้องยื่นคำร้องอีกครั้งหนึ่งให้ตรวจสอบในเรื่องดังกล่าวเนี่ยผู้ถูกฟ้องคดีจึงมีหนังสือตอบกลับคำร้องว่าอาคารหอพักไม่ได้รุกล้ำที่ดินของผู้ฟ้องคดี อันเป็นการละเลยต่อหน้าที่ตามกฎหมายครับ อีกทั้งเมื่อผู้ฟ้องคดีมีคำร้องเตือนให้ตรวจสอบเรื่องระยะห่างของอาคารกับเขตที่ดินในเวลาต่อมา ผู้ฟ้องคดีกลับใช้เวลานานถึงห้าเดือนเศษ จึงไปตรวจสอบแล้วพบว่าการก่อสร้างอาคารของนายปรินเนี่ยไม่ถูกต้องตามที่ใบอนุญาต แต่เป็นกรณีที่สามารถแก้ไขได้ จึงสั่งให้แก้ไขภายใน สามสิบ วัน และให้ยื่นขอรับใบอนุญาตดัดแปลงอาคารหลังจากแก้ไขเสร็จภายใน สามสิบ วันเช่นกันครับ แต่เจ้าของอาคารเนี่ยใช้เวลานานถึง สี่ เดือนเศษ หลังจากได้รับคำสั่งจึงไปยื่นขอรับใบอนุญาต โดยที่ระยะเวลาดังกล่าว ผู้ถูกฟ้องคดีไม่ดำเนินการใดๆเลย ตามกฎหมายตามที่เจ้าพนักงานท้องถิ่นจะต้องปฏิบัติ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความไม่สนใจและล่าช้า ที่จะให้มีการบังคับใช้กฎหมายให้เกิดผลอย่างดีที่สุดครับ
พี่ต้นตาลคะ แล้วเรื่องที่นายหมากร้องเกี่ยวกับระยะห่างของอาคารกับเขตที่ดินของนายหมากศาลท่านว่าอย่างไรบ้างคะ
รู้สึกว่าน้องขนมหวานจะสนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะพี่ต้นตาลพอข้างบ้านน้องขนมหวานก็กำลังมีการก่อสร้างคอนโดอยู่เนี่ยค่ะ
อ๋อเรียกได้ว่าเป็นกรณีใกล้คลึงกันเลยนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยศาลท่านวินิจฉัยว่า ผู้ถูกฟ้องคดีเนี่ยได้ออกใบอนุญาตดัดแปลงอาคารให้นายปรินแก้ไขผังบริเวณก่อสร้างอาคารด้านที่ชิดเขตที่ดินของผู้ฟ้องคดีแต่จะมีการแก้ไขอาคารดังกล่าวก็ยังฝ่าฝืนกฎหมายที่กำหนดให้อาคารที่มีความสูงเกินเก้าเมตรแต่ไม่ถึงยี่สิบสามเมตร ผนังหรือระเบียงเนี่ยต้องอยู่ห่างจากเขตที่ดินไม่น้อยกว่าสามเมตร แต่อาคารหอพักของนายปรินเนี่ยอยู่ห่างจากเขตที่ดินน้อยกว่าสามเมตร จึงไม่น้อยกว่าห้าสิบเมตรผนังจะต้องปิดทึบแต่ผู้ถูกฟ้องคดียินยอมให้นายปรินจัดทำหน้าต่างบานเกล็ดที่ช่องกันสาดแก้ไขประตูห้องพักไประเบียง เป็นหน้าต่างบานเกล็ดซึ่งมีลักษณะเป็นช่องระบายอากาศได้ช่องแสง และให้การรับรองว่าหน้าต่างบานเกล็ดดังกล่าวเป็นผนังของห้องพักอยู่ห่างจากเขตที่ดินเกินกว่าสามเมตรนั้นถูกต้องแล้วเป็นการตีความเบี่ยงเบนเพื่อช่วยเหลือให้นายปรินหลีกเลี่ยงไม่ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย พฤติการของผู้ถูกฟ้องคดีที่ไม่ออกคำสั่งให้นายปรินซึ่งเป็นเจ้าของอาคารแก้ไขอาคารให้ถูกต้องตามกฎหมายจึงเป็นการละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติศาลปกครองจึงพิพากษาให้ผู้ถูกฟ้องคดีออกคำสั่งให้เจ้าของอาคารแก้ไขผนังอาคารให้ถูกต้องตามกฎหมายภายในสามสิบวันนับแต่วันที่มีคำพิพากษาเพื่อนๆสามารถหาเทียบเคียงคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อจุดหนึ่งแปดหนึ่งทับสองห้าห้าสามได้นะครับ
เยี่ยมไปเลยค่ะพี่ต้นตาลทำให้น้องขนมหวานเข้าใจคดีพิพาทเกี่ยวกับการที่หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติหรือปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าเกินสมควรค่ะแถมยังทำให้น้องขนมหวานเข้าใจเกี่ยวกับการปลูกอาคารต้องเว้นระยะห่างจากที่ดินข้างเคียงอีกด้วยค่ะขอบคุณพี่ต้นตาลมากนะคะ
นี่ก็เป็นเพียงหนึ่งคดีที่นำมาฝากในวันนี้นะครับแต่ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับวันนี้พี่ต้นตาลยังมีละครเกี่ยวกับคดีปกครอง อ่าเกี่ยวกับการก่อสร้างอาคารมาฝากทุกท่านอีกหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องอาจจะเป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกๆท่านก็ได้นะครับกับคดีปกครองใกล้ตัวครับ
คดีปกครองใกล้ตัว ตอนที่ว่าน
หน่อยทิ้งน้องหน่อยน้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 อย
เบาๆค่ะคุณป้ารบกวนพระท่าน
อ่ะอืมโอ้ยลืมตัวไปนะจ๊ะ คนมันกำลังดีใจนี่นา
โยมป้าโยมหลาน เอาคณะนางรำมาแก้บนอะไรเนี่ย เสียงดังไปถึงกุฏิอาตมาเลย
นมัสการค่ะหลวงตาอีฉันมาแก้บนเจ้าค่ะ ขอให้พ่อปู่เจ้าท่านช่วยให้อีฉันชนะคดีที่ไปยื่นฟ้องศาลปกครองไว้นะเจ้าค่ะ
<laughs> ตกลงที่ชนะคดีเนี่ย ศาลปกครองช่วย หรือศาลพ่อปู่เจ้าช่วยกันแน่เนี่ย มามา เล่าให้อาตมาฟังหน่อยสิ
โอ้ย คืออย่างนี้นะเจ้าคะบ้านอีฉันน่ะเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นทีนี้เพื่อนบ้านหลังติดกันนะเจ้าค่ะ เขาจะต่อเติมด้านหน้าของบ้านออกไปจนติดประตูรั้วเออเพื่อให้เป็นที่พักของลูกชายก่อนต่อเติมก็ไปขออนุญาตกับอบต.ให้ออกใบอนุญาตให้ก่อสร้างและต่อเติมอาคารพอได้รับใบอนุญาตแล้วก็จัดการก่อสร้างไปจนเสร็จ แต่พอก่อสร้างเสร็จแล้วสิเจ้าคะ มันทำให้บ้านอีฉันน่ะมืดทึบอากาศก็ไม่ถ่ายเท กำแพงหลังบ้านอีฉันก็ทรุดตัวลงด้วย
แล้วแถมยังเปิดเป็นร้านตู้เกมคอมพิวเตอร์อีกด้วยนะคะท่าน เด็กๆเข้ามาเล่นกันทั้งวันทั้งคืน ป้าก้อยไปร้องเรียนที่อบต.ตั้งหลายครั้งก็ไม่มีอะไรดีขึ้น เลยไปฟ้องศาลปกครอง คัดค้านการออกใบอนุญาตให้ก่อสร้าง และต่อเติมอาคารหลังนั้นน่ะเจ้าค่ะ
อืม แต่เขาต่อเติมบ้านของเขาเอง จะเป็นไรไปละโยม
อีฉันน่ะไปปรึกษาท่านนายอำเภอท่านบอกว่าตามกฎหมายเกี่ยวกับการควบคุมอาคารเรื่องที่อาศัยแบบบ้านแถวหรือทาวน์เฮาส์เนี่ยห้ามต่อเติมอาคารจนไม่มีที่ว่างนะเจ้าค่ะ
อ้าว แล้วทำไมอบต.เขาจึงออกใบอนุญาตได้ล่ะ
ก็เขาอ้างว่าทาวน์เฮาส์หลังเนี้ย สร้างมาก่อนที่กฎหมายควบคุมอาคารฉบับที่นายอำเภออ้างถึงจะมีผลใช้บังคับนะเจ้าค่ะ
เลยไปฟ้องขอให้ศาลปกครองช่วยตัดสินสินะแล้วท่านตัดสินว่าอย่างไงล่ะ
ศาลท่านวินิจฉัยว่า กฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคารได้กำหนดหลักเกณฑ์ต่างๆไว้ เพื่อมิให้เกิดผลกระทบต่อประโยชน์สาธารณะ หรือว่าสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่น และกฎหมายที่ท่านนายอำเภออ้างถึงกำหนดให้บ้านแถวหรือว่าทาวน์เฮาส์จะต้องมีที่ว่างด้านหน้าระหว่างรั้ว หรือแนวเขตที่ดินกับผนังอาคารไม่น้อยกว่า สาม เมตร และต้องมีที่ว่างด้านหลังอาคารระหว่างรั้ว หรือแนวเขตที่ดินกับผนังอาคารไม่น้อยกว่า สอง เมตร มีจุดประสงค์เพื่อไม่ให้เกิดความแออัดระหว่างบ้านแถวด้วยกัน ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญในการพิจารณาก่อนที่จะมีคำสั่งอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้ก่อสร้างหรือต่อเติมอาคารจ้ะ
ทีนี้พอยื่นคำขอต่อเติมอาคารภายหลังจากที่กฎหมายนี้มีผลบังคับใช้แล้ว การพิจารณาคำขออนุญาตจึงต้องอยู่ภายใต้ข้อกำหนดของกฎหมายฉบับนี้เจ้าค่ะ แม้ว่าอาคารจะก่อสร้างขึ้นมาก่อนจะมีกฎหมายนี้ก็ตาม ศาลท่านเห็นว่าการออกใบอนุญาตให้ก่อสร้างและต่อเติมอาคารโดยไม่เว้นระยะตามที่กฎหมายกำหนดเป็นการออกคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ศาลท่านจึงพิพากษาให้เพิกถอนใบอนุญาตก่อสร้างอาคาร และให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นมีคำสั่งให้รื้อถอนอาคารที่พิพาทเจ้าค่ะ
สรุปว่าแม้ตัวบ้านจะสร้างก่อนแต่การต่อเติมมาขอทำภายหลังจากที่มีกฎหมายควบคุมอาคารแล้วเลยต้องปฏิบัติตามกฎหมายนี้ว่างั้นเถอะ เอาละอาตมาก็ดีใจด้วยนะ จริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณศาลปกครองนะ ที่ช่วยความเป็นธรรมกับโยม
อีฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันเจ้าค่ะก็เลยว่าพรุ่งนี้จะเอาคณะรำไปรำให้ท่านดูเป็นการขอบคุณนะเจ้าค่ะ
โอ้ยอย่าเลยป้า ให้ศาลท่านได้อยู่สงบสงบทำงานเพื่อประชาชนเถอะ อย่าไปรบกวนท่านเลย
อืม อาตมาก็เห็นด้วยนะ
เอางั้นเหรอว้าเสียดายจังป้าก็อดดูละครสองรอบนะสิ
ก่อนจากกันไปในวันนี้ขอย้ำอีกสักครั้งนะคะ ศาลปกครองเพชรบุรีมีเขตอำนาจศาลครอบคลุมพื้นที่ สี่ จังหวัดค่ะ ได้แก่จังหวัดสมุทรสงคราม จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดราชบุรี และจังหวัดประจวบค่ะ ศาลปกครองเพชรบุรีตั้งอยู่เลขที่ เก้าแปดศูนย์ทับเก้าแปด ถนนเพชรเกษม ตำบลชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ โทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ โทรสาร ศูนย์ สาม สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ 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 สายด่วน หนึ่ง สาม ห้า ห้า ค่ะ หรือสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังจากช่องทาง เฟซบุ๊ก สำนักงานศาลปกครองเพชรบุรี หรือทางช่อง YouTube สำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีก็ได้เช่นกันค่ะ
และอย่างที่ผมบอกไปเมื่อต้นรายการนะครับว่าตอนนี้ศาลปกครองเพชรบุรีของเราก็มีโครงการศาลปกครองเพชรบุรีพบประชาชนในเขตอำนาจศาลปกครองเพชรบุรีครับก็คือมีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดเพชรบุรีจังหวัดราชบุรีและจังหวัดสมุทรสงครามครับ ซึ่งท่านรองอธิบดีศาลปกครองกลางช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งอธิบดีศาลปกครองเพชรบุรี ท่านก็จะไปให้ความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองคดีปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองครับให้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านของแต่ละพื้นที่ครับ และตอนนี้ก็เป็นคิวของอำเภอปราณบุรีครับท่านจะไปให้ความรู้ในวันที่สี่ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ครับ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ ณ ที่ว่าการอำเภอของปราณบุรีครับ และสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ที่คอยรับฟังตลอดระยะเวลา สามสิบ นาทีนี้ ก็ฝากรายการของพวกเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดตะกุกตะกะบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ